ตอนที่ก่อนจะเข้าตลาดหลักทรัพย์หรือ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 ปีที่แล้วนะครับเนาะก็รายได้เรายังไม่ถึงพันล้านนะครับเนาะก็ปีนี้เราเชื่อว่าเราก็จะจะแตะพันล้านนะครับเนาะแต่ let's say เอาง่ายๆนะครับเนาะเอาแค่เรื่องของข้อเข่าเสื่อมทำไมถึงอยากเป็น biopharmaceutical นะครับเนาะ คนไทยเนี่ยเอ่อหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยเป็นข้อเข่าเสื่อมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือ หก ล้านคนครับผมถ้าเราสามารถที่จะ capture แค่ สามเปอร์เซ็นต์เอาแค่เอ่อ TAM มา total addressable market มาเสร็จปุ๊บก็คือ หก ล้านคน แล้วเอามาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ก็พอครับ ใช่ครับ สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสักเอ่อหนึ่งจุดแปด แสนคน ครับผม แล้วถ้าเราเชื่อว่าคนที่มีความเชื่อใน StemCells จริง ๆ แล้วอยากจะใช้จริง ๆ เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับของ สามเปอร์เซ็นต์ก็คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ของประชากร หก ล้านคนเนี่ย ก็จะตกอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดแปด หมื่นคน หนึ่งจุดแปด หมื่นคนเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยก็คือใช้ StemCells ห้าสิบ ล้านเซลล์ หนึ่ง ล้านเซลล์ ห้าพัน บาท เอ่อก็จะตกอยู่ประมาณสัก สี่จุดห้า พันล้าน ประมาณเนี้ยครับ ใช่ครับ อันนี้คือโรคของข้อเข่าเสื่อมใช่ครับ ถ้าสมมุติเป็นวิ่งของเอ่อเรื่องของการชะลอวัยอ่าเรื่องของฟื้นฟูผิวหน้านะครับเนาะก็เอ่ออายุ สี่สิบ ปีทุกคนคนอยากจะฉีดผิวบำรุงผิวหน้าขึ้นมานะครับเนาะแล้วเราเชื่อว่าก็จะมีคนประมาณเอาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ของ สามสิบสองจุดห้า ล้านคน เรามีประชากรที่อายุมากกว่า สี่สิบ คนเนี่ยเอ่อสี่สิบ ปีเนี่ยประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าล้านคน ถ้าเรามาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ปุ๊บจะอยู่ประมาณเกือบเอ่อหนึ่งล้านคนครับ ก็ถ้า หนึ่ง ล้านคนเอามาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ หนึ่งแสน คน หนึ่งแสน คนเนี่ยก็อยู่ตกอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านอะ ประมาณเนี้ยครับใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจริงๆ MEDEZE เนี่ยเราเราก็แค่อยากทำให้มันเป็นยาครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของแค่ ATMP product แค่ยา แต่จริงๆเราอยากให้ ATMP เนี่ยมันขับเอ่อเป็นผลักดันประเทศเป็น engine ตัวใหม่ใช่ครับเราอยากให้ Health เนี่ยมันเป็น economy ตัวใหม่ของประเทศไทย นอกจากนี้เนี่ยเนื่องจากบริษัท MEDEZE ของเราเนี่ยเป็นบริษัท Biotechnology ซึ่ง บี โอ ไอ รองรับเกือบทุกอย่างครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็คือเชื่อได้ว่าภายในปี เจ็ดสิบ เราจะไม่มีการจ่าย tax ใช่ครับ วันนี้จ่าย tax อยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ผมเชื่อว่าในแนวธุรกิจ แบบวีรพลทำแบบคุณหมอคุณหมอทำอะเนาะเราไม่ได้เน้นรายได้เยอะมาก แต่เราเน้นกำไรสูง เราเน้นกระแสเงินสดดี เราเน้นอัตราการเติบโตดี เราเชื่อว่าอันนี้จะทำให้ผมเออ อยู่อยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างปลอดภัย risk free แล้วก็จะมีไอเดีย imagination ใหม่ๆ ในการคิดค้น และก็สร้างนวัตกรรมให้กับประเทศครับผม